สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับผมกลับมาเจอกับช่องพงพงกินบุญตามอำเภอใจนะครับ วันนี้พงก็จะพามาอัปเดตสกายวอล์คย่านบางกะปินะครับเพื่อนๆครับผม สำหรับนี้นะครับก็น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของสกายวอล์กนะครับผมซึ่งเป็นบริเวณ โรงเรียนบางกะปินะครับซึ่งจะแยกไปท่าเรือของวัดศรีบุญเรืองนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับบริเวณนี้ครับเพื่อนๆก็มีการวางพื้นของทางเดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับนี้นะครับเพื่อนๆครับผมก็จะเป็นบริเวณทางขึ้นลงของ ตรงบริเวณสี่แยกของสำนักงานเขตบางกะปินะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นลงเนาะ ซ้ายมือก็จะไปถนนรามคำแหงนะครับผม บริเวณนี้ก็มีการรื้อถอนก่อสร้างกันนะครับผม นี่ฮะก็ทำโครงแล้วก็เทพื้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับทางขึ้นอีกฝั่งนะครับจะอยู่ฝั่งของพันทิพย์นะครับผม และสำหรับนี้ก็เป็นบริเวณหน้า พันทิพย์บางกะปินะครับก็จะมีการเปิดทางแล้วนะครับผม นี่ฮะเปิดทางแล้วครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ยังไม่ได้เปิดเข้าไปโดยเป็นทางการนะครับก็คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ และสำหรับนี้ก็เป็นบริเวณแยกตลาดบางกะปินะครับ ก็ถ้าตรงไปก็จะเป็นแยกลำสาลีเนาะก็จะมีการ ขึ้นคานนะครับแต่ยังไม่มีการเทพื้นเนาะ ตรงข้างหน้านู่นก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีลำสาลีนะครับผม เนี่ยก็มีการเทพื้นได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่เป็น แยกตลาดบางกะปินะครับเพื่อนๆครับผม นี่ครับเพื่อนๆก็จะเป็นบริเวณแยกบางกะปินะครับถนนอะไรก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับผมก็เดินก็ลำบากนะครับผม อันนี้ก็ เป็นสกายวอล์กที่ ขึ้นคานแล้วก็เทพื้นเรียบร้อยที่จะไปถึงเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็ยังไม่มีการเปิดไฟนะครับเพื่อนๆครับผมก็ถือว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับก็ น่าจะยังไม่เสร็จนะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆนะครับผมแต่คิดว่าตรงบริเวณนี้ก็มีการ เทพื้นขึ้นคานแล้วก็เหลือด้านข้างนะครับที่ ยังไม่มีการ คล้ายๆแบบว่ายังเอาผ้าปิดอยู่นะครับเพื่อนๆยังไม่ได้ทำแบบว่าราวกั้นด้านข้างนะครับสำหรับที่มองอยู่ไกลๆนู้นนะครับก็เป็นช่องทางที่จะเชื่อมต่อสกายวอล์คเข้าไปยังโลตัสบางกะปินะครับผม นี่ครับบริเวณเดอะมอลล์บางกะปินะครับก็ยังไม่มีรั้วกั้นด้านข้างนะครับก็ถือว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์เนาะ จะมาดูช่วงที่ทางสกายวอล์คเดอะมอลล์บางกะปิเปิด ให้ใช้งานนะครับน่าจะเป็นช่วงจาก เดอะมอลล์บางกะปินะครับผมที่จะเชื่อมต่อไปยังสกายวอล์คของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตในการเปิดใช้งานกันนะครับผมไปกันครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆก็เปิดใช้เฉพาะช่วงเวลา ตี 5 ถึง 3 ทุ่ม 30 นะครับ นี่ฮะสกายวอล์คเปิดเฉพาะช่วงเวลา 05 ถึง 21.30 นะครับ อันนี้คือเป็นการอัปเดตการใช้งานนะครับช่วงเดอะมอลล์บางกะปินะครับผม นี่ฮะ เปิดแล้วครับเดอะมอลล์สกายวอล์ค เปิดแล้วนะครับผมสกายวอล์ค ย่านบางกะปินะครับผมเป็นช่วงจากเดอะมอลล์บางกะปิไปถึงแยกไปถึงสกายวอล์คที่จะเข้าไป เชื่อมต่อของ สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับสถานีบางกะปินะครับเพื่อนๆ ว้าว นี่ครับเพื่อนๆก็เป็นการอัปเดตเปิดใช้งานของ สกายวอล์ค ช่วงที่2เนาะ นี่ฮะก็จะเปิดจาก แถวบริเวณน้อมจิตนะครับก็จะมาเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้าเนาะ สำหรับในการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับเพื่อนๆจะเสร็จแล้วเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะพามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ